ต่อมาในวันนี้นะผมต้องขอสืบเนื่องจากวันก่อนนิดนึงไอ้ระบบ Auto Complete กับ Share Score มันยังเสร็จไม่ดีนักนะมันจะมีบั๊กอยู่บ้างนะครับผม Auto Complete เนี่ยก็เลยต้องมาแก้กันก่อน Share Score ก็ด้วย Share Score มีปัญหานิดนึงตรงที่ว่าการที่เราจะเอารูปจากลิงก์ที่ได้จากการ gen ไปแชร์เนี่ยนะมันทำไม่ได้นะผมมันจะต้องเปลี่ยนรูปให้กลายเป็น blob ก่อน ซึ่งอันนี้ต้องทำผ่านเซิร์ฟเวอร์ผมก็เลยต้องไปทำ เอ พี ไอ อีกเส้นหนึ่งเพื่อรองรับปัญหาตรงนี้นะแล้วก็มีเรื่องที่เราอยากจะทำในวันนี้ก็คือระบบ ranking กับฟีเจอร์ใหม่ที่คิดว่าน่าจะดีก็คือระบบเอารูปที่แต่ละคน gen ไว้นะครับผมเป็นแกลเลอรี่ไว้โชว์ให้คนอื่นมาดูได้ด้วยทำให้มันอาจจะดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งผมก็อยากจะให้ User มีระบบ Login จะได้เก็บข้อมูลของตัวเองได้ด้วย แต่ว่าก็อยากจะให้สำหรับคนที่มาเล่นแบบเป็นครั้งคราวเป็น Guest User สามารถเล่นได้เราก็จะต้องรองรับทั้งสองระบบซึ่งไอ้ระบบ Login เนี่ยนะฟังดูเหมือนง่ายนะผมแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรซับซ้อนมากมันเป็นศัตรูอริเก่าของผมเลยก็ว่าได้ระบบ Login เนี่ยนะผมก็เลยเลือกจะเป็นตัวของ Login ด้วย Google ไปก่อนนะเพื่อที่จะได้สะดวก User ด้วยแล้วก็อาจจะไม่ยุ่งยากจนเกินไปนั่นก็เลยทำให้วันนี้จากที่ Ranking มันจะเสร็จกลายเป็นว่าไปมัวเมาอยู่กับระบบ Login ซะนานเลยนะผมเพราะว่าเราต้องรองรับทั้งสองรูปแบบมันก็เลยจะมึนๆนิดนึงนี่ก็เลยแอบกังวลอยู่ว่าการที่เราเพิ่มระบบอันนี้เข้ามานะตอนนี้เนี่ยมันจะทำให้งานเราช้าขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าไม่เป็นไรลองดูเวลายังเหลืออยู่ไงประมาทแล้วหนึ่ง